เรายังอยู่ด้วยกัน จะมาผจญภัยกัน ไปดูว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่านี้ไหม มันออกจะน่ากลัวไหมใช่แต่ก็คุ้มไม่ใช่เหรอ
เราจะตายกันหมดเลยใช่ปะ
ลุงแดนก็
ที่นี่มันที่ไหนอะ
เราหลงทางหนักเลยอะ
แม่เขาอยู่ไหน ไม่น่าใช่แม่ของลูกแล้วเนี่ย
เราพยายามจะไปจาไมกา
ไม่ต้องห่วงเจ๊ทึมช่วยได้
งั้นฟังนะเจ๊ทึม
แกเรียกฉันว่าไงนะ
โทษทีผมนึกว่าเจ๊ชื่อทึมอ่ะ
ใช่ทึมฉันชื่อทึมทำไม
อ๋องั้นฟังนะเจ๊ทึม
แกเรียกฉันว่าไงนะ
อ๋อผมขอโทษคนอื่นก็ได้ยินว่าเจ๊ทึมใช่ไหม อะไรเนี่ย
นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอพยพนะมันคือการผจญภัย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่รู้แต่พี่โดนดุแน่
ธันวาคมนี้
นั่นมันอะไรอะ
เป็ดราดซอสส้ม
เป็ดราดซอสส้มคืออะไรอ่ะ
ก็เธอไปย่างแล้วราดซอสส้มไง
ยังมีโลกทั้งใบที่เราไม่ได้ไปเห็น
และร้องกาบกา
เวลามีภัยเข้ามา เราจะต้องไม่วิ่งหนีมัน
บรรจุกระสุน
เราจะได้จบการผจญภัยที่มันบ้าบอ แต่สุดจะบันเทิงนี่
เธอนี่น่าเอ็นดูจริงๆ ฉันน่าจะกินเธอ
เออ
ฉันล้อเล่น <laughs> เอ๊ะหรือเอาจริงดี
เดี๋ยว เออ
ครอบครัวเป็ดผจญภัย
ไปเร็วไปไป
เป็ดราดซอส
ยี่สิบแปด ธันวาคมในโรงภาพยนตร์